โอเคครับ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการเซต Material บน Revit นะทำยังไงให้ มันมีความ realistic มากขึ้นนะครับ เราอาจจะใช้ Image ของรูปนะครับ ที่เป็นตัวงานจริงๆ แท้ๆเนี่ยเข้าไป map ได้นะ วิธีการ map ก็ simple นะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ อย่างแรกเลยอาจจะต้องเอ่อเตรียมไฟล์รูปนิดนึงนะครับ ไปโหลดไฟล์รูปมานะครับ แล้วก็เข้า Photoshop นะครับ ตัด ภาพ crop ภาพ แกนแนวตั้งกับแนวนอนไว้นะครับทำเผื่อไว้เลยนะ เพราะบางครั้งเนี่ย เวลาเราวางลงไปบนโมเดล เราไม่รู้ว่าโมเดลเราอยู่ในแกน x หรือ y นะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาต้องเสียเวลามานะ ทำซ้ำเพิ่มเติมนะฮะ ผมจะเปิดไฟล์รูปขึ้นมานะครับ เเวลาเราทำงานเนี่ย เราเปิดไฟล์รูป ผมอาจจะไปโหลดไฟล์รูปสีของ Material นะครับ จากตัว Product ของเขานะฮะ จากนั้นแล้วเนี่ยเราใช้คำสั่ง crop นะครับ crop crop material เลย crop ง่ายๆแบบนี้ ตัดอย่าให้เหลือเห็นตัวเส้นขาวๆนะครับ ตัดเกิน material มานิดนึงก็ได้ครับ กด enter ครับ เรียบร้อย นี่คือเป็นแนวตั้ง เซฟเป็นหนึ่งรูป จากนั้นก็เซฟเป็นแนวนอนอีกรูปหนึ่งโดยการปรับ image นะครับ rotation ไปที่ เก้าสิบ องศา เซฟอีกหนึ่งรูป เป็นแนวตั้งและแนวนอน ถูกไหมนะครับ จากนั้นแล้วกลับมาที่ Revit เลยนะฮะ ไปที่ material นะครับ แต่กรณีผมเซตไปแล้วนะครับ โดยการเรียกรูปไปเข้าใน Appearance นะครับ เลือก Appearance แล้วก็ไป browse browse รูปเข้ามานะผม browse image เข้ามา แล้วก็เรียกไฟล์รูปเข้ามานั่นแหละนะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สิ่งที่ต้องปรับมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อ ก็คือสเกล อาจจะต้องปรับสเกลแล้วลอง test กับตัวของ Material เราดูนะครับ ว่ามันลงตัวไหมนะ ค่อยๆเพิ่มไปทีละหลักก็ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วมันล็อก มันล็อกแกน x y อยู่แล้วนะครับ นะ คือ width กับ height นะครับ ล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ สองเลย ติ๊ก link texture นะครับ transform ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยการ repeat เป็น type ทั้งคู่นะครับ นะจะได้ง่ายนะครับ ส่วนค่า position ข้างบนติดเป็นศูนย์ไว้ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นกด done นะ เราก็จะได้ material ตามที่เราต้องการนะครับ ง่ายมากนะครับ ลองเล่นกันดูครับเนาะ แล้วก็ได้สีสันด้วยอ้ออย่าลืมนิดนึงนะครับ อย่าลืมติ๊กตรงกราฟิกด้วยนะครับ ให้มัน follow สีตาม material นะครับ เวลาเราปรับงานเป็นกราฟิกเนี่ย นะครับ เช่นผมปรับเป็นเฉดเนี่ย มันก็จะโชว์สี เดิมของตัว Autumn Brown นะครับ เรียบร้อยครับ วิธีการ set material นะครับ เนาะ ก็ลองไปเล่นกันดูครับผม โอเคครับ